การนี่มันเท่ดีนะ
นี่คือแชมเปี้ยนของคุณ
นี่คือแชมเปี้ยนของคุณ พามไทม์สังหารคืออะไรวะพี่ มันมันเขียนว่าพระมันเขียนว่าพรามป่ะเมื่อกี้ อ่านไม่ทันวะ
อาจมีอะไรดีๆอยู่ตรงนั้น
ถึงเปล่าวะ
ไปตรวจดูทางนั้นกันเถอะ
ตรงนี้ตรงนี้
สำรวจทางนี้กันเถอะ
ริมล่างน่าจะถึงมั้ง
เอา
เห็น เออมันมีเกาะ
มันเสียเวลามากเลยนะ
คุณเล่นเอาออก
ไปทางนี้
มึงเลยไม่ใช่กูโดดนะ
จอมาสเตอร์อยู่นี่ไปกันเลยเพื่อครอบครัวของฉัน
ฉันจะเลือกสถานที่ต่อสู้ของพวกเรา
ห่วย
จุดไหนเนี่ย
ตายฮุกเลยสัตว์ง่าย
ทำไมตัวปลอมมันพุ่งออกไปนอกแมปได้ด้วยวะพี่ ตัวปลอมพี่อ่ะ
ตัวปลอมเบิ้ม
ใครก็ตามที่ติดอยู่ใน phase chamber จะถูกกำจัดกำลังพุ่งไป
ปกติพี่เล่น
มีพานท้าย sniper
เฮ้ยมีคนมีคน
เลเวลสาม
รอบที่หนึ่งเริ่มนับถอยหลังก่อนบีบวง safe zone
เรามีโอกาสได้เปรียบเราอยู่ในวง safe zone แล้ว
คุณโดนหลอกแล้ว
ชิบหายโดนฆ่าแน่
มันอยู่ไหนอะ
ใจไม่ได้เลยเหรอ
ไม่มีปืนเลย
ที่ทนไม่ได้เลยเหรอ
กำลังพุ่งไปข้างหน้า
อยู่ตรงไหนไม่รู้เลยพี่
นี่อยู่อยู่อ่าซ้ายมือผมอะเฮ้ยเดี๋ยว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  mark ให้เดี๋ยว mark ให้
มีแบตเตอรี่เกราะตรงนี้
มหาเทพมอบพลังแห่งการมองเห็นให้ฉัน
ทางเนี้ย
ไปทางนี้
ไปหลอกเหยื่อเลย
มาดิเพิ่มมาดิ
ไปไหน
เอามาล่ามันดิ
เจอพวกผู้ร้ายแล้ว
เจอแล้วเจอแล้วอยู่ที่กูเจอแล้ว
skill ultimate ของ
ไปอยู่ไปอยู่
ฉันพร้อมแล้ว
มีศัตรูอยู่ตรงนี้
กับศัตรู
เจ็บหนักกูเนี่ยเจ็บหนัก
ต้นก็เจ็บนะต้องปั๊มเกาะก่อน
เจอ
มหาเทพมอบพลังแห่งการมองเห็นให้ฉัน
คุณโดนหลอกแล้ว
น็อกอะไรข้างบนกูนี่นะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ข้างหลังอะข้างหลังที่ยิงพี่เมื่อกี้น็อกไปแล้ว อยู่บนบ้าน โดดลง
กำลังต่อสู้กำลัง reload
กำลัง reload
กำลังใช้เหยื่อล่อหลบหนีแล้ว
มัน fade กลับมัน fade กลับ
ไปหลอกเหยื่อเลย
กำลังสแกนพื้นที่
นั่นนะยัง
เห็นแล้วอยู่ข้างบนชาร์จเกาะ
ได้รับ damage จากพวกคนโง่
กำลัง reload
ไปไหนแล้ววะ
นี่
พี่
กำลังพุ่งไปข้างหน้า
เย็ดแม่นี่ลูกเล่นมึงเยอะจังวะ
ฉันจะไปต้องแฟลชกลับ
ไปไหนแล้ววะ
เครื่องหมายพื้นที่รอบ
ระวังมันเป็นครับ
จะตายแล้ว เอ้ยเฮียนี่
ๆกำลัง reload
ต้นตีนะ
เย็ดแม่ตาย
เป็นทางออกของพวกเขา
skill ultimate ของฉันพร้อมแล้ว
กำลัง reload
ต้องเจอส้นตีนถึงจะตาย
ฉันกำลังชาร์จเกราะคอยระวังให้ดี
นี่เขาขับแรง
ฉันกำลังชาร์จเกราะ
เกลียดแหมมันจุ๊
รอเดี๋ยวกำลังรักษาอยู่
วิ่งไปวิ่งมา
กำลังรักษาบาดแผลอยู่
โคตรเหนื่อยเลย
เฟดไง ธรรมดา
skill ultimate ของฉันพร้อมแล้วถึงเวลาเริ่มล่า
มีแบตเตอรี่เกราะตรงนี้
กำลัง reload
กูไม่เล่นแล้วปืน
คำเตือนวง safe zone กำลังขยับ
เราอยู่ในวง safe zone แล้วช่างดีจริง
กำลังพุ่งไป
มี care package กำลังส่งมา
กำลัง reload
ๆมี care package กำลังลงมาของขวัญจากเหล่าเทพ
เฮ้ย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 
อะไร
เห็นไหมน้องๆมันยิงไอ้สัตว์กลางเมืองเลย
กำลัง reload
มา
ฉันชำระกายด้วยโลหิต
หัน ข้าคือบัตรทูนเดอร์
ฉันถูกยิงอยู่ในการต่อสู้กำลัง reload ศัตรูถูกน็อกแล้ว
อยู่ข้างบนบ้านอยู่ข้างบนบ้าน
สแกนพื้นที่
กำลัง reload กำลังถูกโจมตี
ล่างมาวะ
กำลัง reload
ศัตรูถูกน็อกแล้ว
มีมีมีอีกนะข้างล่าง
กำลังพบเป้าหมาย
กำลังยิงต่อสู้
ไปไหนแล้ววะ
กำลังปลดปล่อยความเจ็บปวด
ประทานพลังแห่งการมองเห็น
ฉันชาร์จเกราะอยู่
ข้างล่างไปไหนแล้ว
มีแม็กเพิ่มความจุกระสุน sniper ตรงนี้เลเวลสาม
วีใจดีเปิดประตูให้กูด้วยเฮียโลว่านี่
หมดแล้วเหรอ
มีแบตเตอรี่เกราะตรงนี้
นะ
กำลังพุ่งไป
มหาเทพมอบพลังแห่งการมองเห็นให้ฉัน
เฮ้ยศพที่ผมยิงทิ้งไว้ตรงนี้ไปไหนแล้ววะ
ตรงนี้
ยังไม่หมดเหรอ
ไม่ไม่ศพอยู่นี่ไงอยู่ในบ้านนี่ไง
มีคันชักลูกซองตรงนี้เลเวลสาม skill ultimate ของฉันพร้อมแล้ว
กำลัง reload
ยังเหลือทีมอีกครึ่งงั้นเหรอ
มีกล่อง item คนตายตรงนี้
ตรงนี้ตก
เสียงไม่ค่อยดีนะ กล่องไอเทมคนตาย
มีแบตเตอรี่เกราะตรงนี้
แล้วมันมีตัวไหนยิงผมอีกตัวนึงวะ
มีแบตเตอรี่เกราะตรงนี้
กูสัมผัสได้มันยังไม่หมดนะ
นี่มันมีไอเทมของโลบ้าอยู่เลยนี่
กูบ้ากูฆ่าไป
โลบ้าพี่ฆ่าไปแล้วเหรอ
อืมปิดจ็อบไปแล้ว
เมื่อกี้เบิ้มปิดจ็อบออกเทนไป เทนที่อยู่บนตึกอะ
เฮ้ยไหน ดูสิ
ใช้กำลังชาร์จเกราะคอยระวังให้ดี
เค กูบ้าซ่า อ้าวแฟลชไลน์กูไปแล้ว
ใครก็ตามที่ติดอยู่ใน phase chamber จะถูกกำจัดชั่วคราวพวกเขาไม่สามารถสังหารหรือถูกสังหารได้
มีไอ้นี่หนึ่ง กระบอก
มันมี magazine ไหม
เอาแล้วปืนพี่หายไปไหนวะ ปืนพี่มา อาร์ สามศูนย์หนึ่ง ไปหยิบไป ขโมยขโมย ไอ้ปื้มไอ้สัตว์มึงเนียนเลยนะ ไอ้ปื้ม
ไกลเลยโด
แหม
กำลังพุ่งไป
เอาเอาเอา
ออกลูกเฮียนะมึงอะ
เอาได้เห็นพี่เปลี่ยนปืนแล้วผมก็ไม่รู้ไง
กูกดผิดไงเฮีย
โอ้ที่หลังแกกดผิดดิ
เนียน ดอก ไม่ได้เห็นปืนนี้ไม่ได้
กำลังสแกนพื้น
ปืนดีนะพี่ ไปไหนต่อเนี่ย
ใช่ไหม
ฮะ
พี่ยังหมวกหนึ่งเลย
พี่เบิ้มว่าอะไรนะ
ยังมีสามศูนย์หนึ่งใช่ไหม
ยังยัง
skill ultimate ของฉันพร้อมแล้ว
พี่ตึกนี้ฟาร์ม
เวลาเริ่มล่า
ฟาร์ม
กูมาตรงนี้นะ
ไปสำรวจทางนี้
เดี๋ยวดิ
มีตัวไอ้เหี้ยมีตัวมีตัวมีตัวเหยียดไปเลี้ยวเลยสัตว์ซ้ายเลยครับซ้ายเลยครับ
เราเพิ่งก่อนดิพี่
สามตัวสามตัวสามตัว
มาทางนี้เหรอ
ไม่ไม่พี่ซุ่มอยู่พี่ซุ่มอยู่
ตายแล้วพี่เอ
มีศัตรูอยู่ตรงนี้
กูซุ่มอยู่กูไม่ได้เข้าบวก
พี่พี่อย่าขึ้นสลิงพี่พี่เบิ้มเดี๋ยวมันเห็นสาย
เห็น มันไปแล้ว
หลอกพวกเขาด้วยเหยื่อล่อ
ไปไหนวะเฮ้ยพี่มีคนมาไอ้เหี้ย
ตรงไหนมึงอะ
ตรงนี้
กำลังยิงต่อ
ทางนั้นไปกันเถอะ
ยิงแล้วมันก็โดนฉัน
กำลังปลดปล่อย
ให้เหยื่อ
ก็แตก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  มันเป็นเฟส
มหาเทพมอบพลังแห่งการมองเห็นให้ฉัน
โอ้โห
ฉันกำลังชาร์จเกราะ
สามตัว
คุณโดนหลอกแล้ว
จะเอาไหมหรือยังไง
ดิ อ้อมขวาไปแล้วเนี่ย
เปิด
อัญเชิญพลังแห่งธรรมชาติ
เปิดใช้ Phase Chamber
กำลังเจอศัตรูที่นี่
ฉันจะไป
โอ้ยอยู่ขวาหมดเลยพี่
ยิงใส่ กำลัง reload
กำลัง reload
กำลัง reload ฉันจะแวบกลับไปถ้าฉันต้องการ restart timeline ของฉันโอกาสครั้งที่สองนั้นหา
กำลังทำเครื่องหมายพื้นที่รอบ
หนึ่งวะ
มีศัตรูอยู่ตรงนี้อยู่ตรงหน้าฉันเลย
ศัตรูกำลังยิงต่อสู้
เจอศัตรูกำจัดศัตรูแล้ว
มีพานท้าย sniper ตรงนี้เลเวลสาม
ฉันปลิดชีวิตของสัตว์มหาเทพมอบพลังแห่งการมองเห็นให้ฉัน
ไม่มี
skill ultimate
รอบที่สอง
นี่
เริ่มนับถอยหลังก่อนบีบวง safe zone
ไอไอเฮียนั้น phase
ประทานพลังแห่งการมองเห็น
ไอตัวนี้ phase ปะ
อยู่นี่
มี Spitfire ตรงนี้
กำลังยิงต่อสู้
อยู่นี่อยู่นี่
ศัตรูอยู่ตรงนี้
พบศัตรู
กำลังสู้กับศัตรู
ก็แตกก็แตกก็แตกสวย
สมาชิกรายสุดท้ายในทีมศัตรูนั้นแล้ว
ไม่เอา Spitfire ไปเล่น
หำดำเล่นเปล่า
มีกล่องพยาบาลตรงนี้
มีพานท้าย sniper ตรงนี้
บาง
เลเวล
หำใหญ่บางหำ
กำลังพุ่งไป
กำลัง reload
ใครขึ้นสลิง
มีกล่องพยาบาลตรงนี้ฉันชาร์จเกราะอยู่
มีเลมีแม็ก เอส เอ็ม จี บ้างไหม
ไปสำรวจทางนี้กันเถอะไปสำรวจทางนี้กันเถอะ
มีพานท้าย sniper ตรงนี้เลเวลสาม มีคันชักลูกซองตรงนี้เลเวลสาม
มีกระเป๋าตรงนี้เลเวล
มี hop-up ตรงนี้ turbocharger
นั่นนะพี่เอฟใช้ดิ turbocharger
มีพานท้าย sniper ตรงนี้เลเวลสาม
ปืนอะไรอ่ะ
เอาพี่ไม่ได้เล่นไอ้เดว l ลูชั่นอะไรเหรอ
ไม่มี
ฮะไม่มีอะไรมีเต็มหมดเลย
มี ก็มันไม่มีกูหาไม่เจอ
เอาพี่ไม่บอกอ่ะ
กำลังสแกนพื้นที่
ไอ้ลานรถไฟแม่งมีแน่นอน ชัวร์เลย ขอแม็กสามศูนย์หนึ่งหน่อยได้ไหม ไม่มีเลยวะ
กำลัง
กูแม่งชอบตกใจเวลาเป็นเสียงแบบเปลี่ยนที่แมปอะ แบบเวลาเดินเข้าพื้นที่ไหนแล้วมันดังตุ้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 ง
อ๋อ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
skill ultimate ของฉัน
มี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 
เดี๋ยวขอขอไปเก็บ perk power ก่อน
ป๊อป
perk วะเขาเรียกว่าอะไรไม่รู้สวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับผม
กำลังพุ่งไป
ในถ้ำในถ้ำ ถ้ำโกดัง
มีศัตรูอยู่ตรงนี้
ไปไหมล่ะ
นี่กูอยู่แล้ว
เกือบจะถึงแล้วเราอยู่ใกล้วง safe zone
ชุดของฉันจะระเบิดความเร็วเมื่อสไลด์
กำลังส่งเหยื่อล่อของฉันออกไปคุณโดนหลอกแล้ว
คำเตือนวง safe zone กำลังขยับ
อยู่ในโกดังเหรอ
เจอศัตรู
ใช่
มี care package กำลังส่งมา
ชาร์จยาอยู่
มี care pack
ฉันกำลังชาร์จเกราะ
พี่หลังหลังหลัง ตรงถนนเอ้ยตรงตรงรางรถไฟอะไรวะ
กำลังยิงต่อสู้
ดูเหมือนมีเครื่องสร้าง item กำลังมา
ไอ้พวกเฮี้ยนี่ก่อน
กำลัง reload
ประทานพลังแห่งการมองเห็น
พี่อยู่นอกวงนะ พี่กลับไปเล่นอันนู้นปะ
หลอกพวกเขาด้วยเหยื่อล่อ
มันมันวิ่งแล้วมันวิ่งล่างมันวิ่งล่าง
กำลัง reload
อัญเชิญพลังแห่งธรรมชาติฉันถูก
รอบที่สามเริ่มนับถอยหลังก่อนบีบวง safe zone
น็อกคู่ลงมาชุบกูทีลงมาชุบกูที
ไปอยู่ไปอยู่
หายห่วงได้ทุกสิ่งอยู่ในความควบคุมของฉัน
ใช้งาน Phase Chamber
กำลังเจอศัตรูที่
ไม่เวลามันชุบมันมองไม่เห็นป่ะ
กำลัง reload ใช้เหยื่อล่อหลบหนีแล้ว
ศัตรูกำลัง reload
เวลาชุบมัน wind walk
ของฉัน
กำลังถูกโจมตีศัตรูรุมโจมตีเรา กำลัง reload
ไอ้เหี้ยบนหอคอยมีบนหอคอยมี
เจอศัตรู
ระวังหอคอยด้วย
ดูแล้ว
มีศัตรูอยู่ตรงนี้อยู่ตรงหน้าฉัน
มีศัตรูอยู่ตรงนี้
พี่มันโล่ทอง
รอสักครู่กำลังรักษาคงไม่มีทางเลือกนอกจากปลิดชีวิตของพวกเขาซะ
น็อกบนหอคอยหนึ่ง
กำลังมีการยิงแล้วมันก็โดนฉัน
กำลัง reload
ฉันกำลังชาร์จเกราะกำลังถูกยิงใส่ กำลัง
เจ็บเจ็บ
มีคนยิงมาที่ฉัน มีคนยิงมาที่ฉันพวกนั้นกำลังโจมตีเรา
ฉันกำลังชาร์จเกราะคอยระวังให้ดี มีกระบอกลดแรงถีบตรงนี้เลเวลสาม
กำลังทำเครื่องหมายพื้นที่รอบ
มีการยิงแล้วมันก็โดนฉันช่วยเหลือนิดหน่อย
ๆกำลัง reload
ฉันกลับมาแล้วล่ะทุกคนคิดถึงฉันไหมคุณคิดถึงสินะ มีการยิงมีศัตรูก็โดนฉัน
ศัตรูรายเดียว
น็อกศัตรูอีก
ฉันจะไม่ยอมหยุดตอนนี้หรอกนะ
ได้รับ damage มีคนยิงมาที่ฉัน
แล้วถ้าปืนไม่ช่วย
ช่วยด้วย
มีแบตเตอรี่เกราะตรงนี้
เจ็บหนักมาก
ตรงไหน
มันเข้าแล้ว
มีเวลาสามสิบวิ
พบเป้าหมาย
อยู่หลังกำแพงนี่
น็อกศัตรูแล้วสองสามราย
มีอีกตัววะ
กำลังปลดปล่อยความเจ็บปวด
เบิ้มเบิ้มเบิ้มชุบพี่ได้เบิ้มชุบพี่ได้
ศัตรูรุมโจมตีเรา
ของฉันพร้อมแล้ว
ชุบพี่ได้มันวินวอล์กเบิ้ม
หายห่วงได้ทุกสิ่งอยู่ในความ
พบศัตรูเหลือสิบวิไปที่วงแสงเร็วเข้า
หมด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 
กำลังพุ่งไปข้างหน้า
กำลังชาร์จเกราะ
มีกล่องพยาบาลตรงนี้
คำเตือนวง safe zone กำลังขยับ
เวลาชุบเพื่อนหรือ
มีแม็กเพิ่มความจุกระสุนพลังงานตรงนี้เลเวลสี่
มี care package กำลังส่งมา
เพิ่มความจุกระสุนเบาตรงนี้เลเวลสาม
ฉันพนันเลยว่า care package ต้องมีอุปกรณ์แจ่มๆสำหรับเรา
มี
มีกล่องพยาบาลตรงนี้
มีกระสุนเขียวอีกไหม
กำลัง reload
ดูเหมือน
มีแม็กเพิ่มความจุกระสุนพลังงานตรงนี้
ขอขอขอ กระสุนเขียว
มีกล่องพยาบาลตรงนี้
ใครมีบ้าง
กำลังพุ่งไป
จะไปเอาในในวง
มีเลยว่า
มีแบตเตอรี่เกราะตรงนี้ มีแม็กเพิ่มความจุกระสุนพลังงานตรงนี้เลเวลสี่
มีเครเบอร์ตรงนี้
ยากแค่นี้แต่กูเล่น
พร้อมแล้วถึงเวลาเริ่มล่าก
ำลังแฟลชกลับเดี๋ยวนี้
รอบที่สี่เริ่มนับถอยหลังก่อนบีบวง
สาวว่าเหมือนมีคนเลยว่ะตรงนี้
พบเป้าหมาย
เออ
มีศัตรูอยู่ตรงนี้
เดี๋ยวกูไปเช็คดูนะ มีไอ้เหี้ยมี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 
ตรงบ้านไหนบ้านไหน
นี่นี่อยู่ตรงนี้แล้ว
ตรงไหนวะตรงเนี้ย
กำลังยิงต่อ
มีศัตรูอยู่ตรงนี้จงเชื่อในมหาเทพ
มีการยิง
โดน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 
พิงโก
ประทานพลังแห่งการมองเห็น
ศัตรูถูกกำจัดถาวรแล้ว
เอาตายเลยเหรอ
ไม่เหลือหนึ่งตัว
กำลังส่งเหยื่อล่อของฉันออก
ตัวเหมือนจะอยู่โซนแถวนี้
ปลดปล่อยความเจ็บปวดศัตรูถูกกำจัดแล้ว
เฮ้ยได้กระสุน
มีกระบอกลดแรงถีบตรงนี้เลเวลสิบมีกล่องพยาบาลตรงนี้
กำลังสแกนพื้นที่
กำลังเจอศัตรูที่นี่
มี
เจอไหม
มี
ฮะ
มีมีกูสแกนแล้วไม่เจอ
คุณโดนหลอกแล้ว
กำลังพุ่งไป
มีแบตเตอรี่เกราะตรงนี้
ตรงนี้มีกระสุนเขียวนะ
ได้แล้วพี่ได้แล้ว
กำลังพุ่งไปข้างหน้า
อีกตัวอยู่ไหนวะ
กำลังพุ่งไป
ฉันคือบลัดฮูนเดอร์
กำลังแฟลชกลับ
เจอแล้ว
คำเตือนวง safe zone กำลังขยับ
เรามีโอกาสได้เปรียบเราอยู่ในวง safe zone แล้ว กำลังทำเครื่องหมายที่เรา
เจอศัตรู
มี care package กำลังส่งมา
มี care package
คุณโดนหลอกแล้ว
ประทานพลังแห่งการมองเห็น
กำลัง reload
ดูเครื่องสร้างไอเทมที่
กำลังสแกนพื้นที่ กำลัง กำลังทำเครื่องหมายพื้นที่รอบ
ไอ้เหี้ยนี่ เร็วไปไหน
ปั๊มยา
ไปหลอกเหยื่อเลย
กำลังพุ่งไปข้างหน้า นี้คนสุดท้ายของพวกเขา
เด็กตีหนึ่ง
อยู่ไหน
ๆกำลัง reload
อ้าว
มีคนยิงมาที่ฉัน
รอบที่ห้าเริ่มนับถอยหลังก่อนบีบวง safe zone
ชีวิตของพวกเขา ชื่อของพวกเขา หายไปตลอดกาลทั้งหมด
แชมป์สักทีเฮ้ยทำไมบวกน้อยจังอ่ะ